อันนี้บางพลีสมุทรปราการนะครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ก็ติดถนนใหญ่นะครับผมนะนี่ครับบริเวณนี้ครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในเลยครับผมแล้วก็เขาจะมีเป็นซอยๆเดินเข้าไปนะครับผม เนี่ยมีหมูมีไก่มีเครื่องเทศผัก ปลามีด้านในครับผมเดี๋ยวตลาดใหญ่มากครับแบบนี้เป็น อันนี้110 บาท110 บาท อันนี้60 บาทครับผมปลานิล อันนี้จะเป็นปลาดุกสับปลาดุกหั่น แบบนี้เลย อ๋อแบบทำให้ก็มีนะครับผมนะ นี่แบบนี่ลูกค้าสั่งนี่พี่อันนี้โลเท่าไหร่ครับพี่
นี่50 บาทครับ
50 บาทเนาะนี่แบบนี้นะขออนุญาตเด้อ อ๋อทำกันแบบนี้เลยเหรอสดๆเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะแพ็คเหรอเอามาอันนี้ทำเสร็จแล้ว ฝั่งนี้จะมาแพ็คอ๋อ ฝั่งนี้ขอดึงมาไม่ถึงก็ดึงมาแบบนี้อ๋อ นู่นยันบนเลยนะ เยอะ เยอะมากๆเลยไป เดี๋ยวไปดูปลาดูอะไรต่อหมูเห็ดเป็ดไก่เต็มไปหมดเลยครับผมบาท60 70ขออนุญาตนะครับ45 บาทตีน ขาจักขาจักอันนี้ไส้ต้มนี่ ประมาณนี้แหละ ไส้ใหญ่จริงนะนี่ หน้าไปทำต้มยำ นี่อยากได้สักตัวหนึ่ง แต่ว่าเราไม่มีหม้อขาก็มีหนังก็มีขออนุญาตนะพี่นะ ขอถ่ายนะครับไก่แต่ปลาไก่แต่หมู นี่ครับ70 บาทครับผมมาได้เลยตลาดบางพลี ไอตัวยาวๆ90 บาท
2 ตัว 20
แล้วก็90 บาท ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีปลาดุกก็ปลาช่อนก็มี ปลาช่อนใหญ่นี่เรียบเลย ตัวใหญ่มากเลย ดูที่มือลงมาเรียบเลย ตัวใหญ่มากเลย ดูที่มือลงมา นี่ครับผม อ่ะ
ดูอันเดียวหาย
ไปดูฝั่งนู้นนี่ อาหารทะเล นี่กุ้งกล้ามกราม160กล้ามใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหม160 บาทเพื่อน เนาะนี่ก็เห็นปลาจระเม็ดก็มีตัวใหญ่65 บาทไม่เคยเห็นนะครับผม อันนี้330 บาทกระพงเนาะ แล้วปลาเก๋าฝั่งนี้ตัวใหญ่ๆ สุดยอด นะ สุดยอดครับผม เยอะจริงๆไป โอเคเดี๋ยวลุงน้อยก็เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านสุดท้ายแล้วกันขอบคุณนะครับพี่นะตัวใหญ่ๆฝ่ามือเลยขึ้น100เหรอเอา100อ่ะ นี่มาได้เลยพี่ เรามีหมูป่าด้วยนะ มีหอยเนาะ นี่แล้วก็หัวปลาจีน30 บาท อันนี้ปลาจีน50 บาทอันนู้นปลาดุก60 บาท อันนี้70 บาทปลาเลย